ทีนี้เราก็จะไปไหนเราก็สบายแล้วดิ ทีนี้เราก็ชิลแล้วดิ ภารกิจหลักอยู่ไหนนะ ลืมละ บารอนลัมเบอร์มิล ตรงนี้ปะ ไป กูไม่ต้องลงไปต่อสู้กับไอ้พวก ที่อยู่ภาคพื้นดินอีกต่อไป เฮลิคอปเตอร์ มันจะมีแบบว่ายิงสกัดเราอะไรอย่างงี้ไหมวะ เฮ้ย เราเข้าเขตไอ้จาขอบละ มีเสียงด้วย ผมว่าเราต้องบินไปจอดข้างบนแล้วก็เดินลงมาเอา มันอยู่กันอยู่กันเต็มเลยอ่ะ เราจอดตรงนี้ โอ้โห กูจะจอดยังไงทีเนี้ย ประเด็น เฮ้ย ตรงนั้นมีพ่อค้าปืน เดี๋ยวเราจอดข้างพ่อค้าปืนก็ได้ เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ อุ้ยอุ้ย โอ้ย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 มัน มันขูดกับเสา ได้อยู่ ได้อยู่ อุ๊ย ว่าระเบิดไว้เฮีย เออ ชิว ทำไมเราเก่งขนาดนี้วะ
You ain't a Peggy, so you're
ขอเปลี่ยนปืนหน่อย แต่ได้ทีละสล็อตนี่แม่งแย่จัดเลยอะ นี่ไง ซื้อเก็บเสียงได้ละ เอานี้ดีกว่าไป เท่ดี แพงเหมือนกันนะเนี่ย เอาละ ทีนี้เราก็ส่องมาจากตรงนี้แหละ
Goddamn Peggies are trying to take all the game for themselves. No way am I letting that happen. Gotta keep an eye out for Peggies. They come near me,
นี่แหละ
as good as dead.
มันจะเห็นเราเปล่าวะ
We'd all starve if it was up to Hull.
มันน่าจะรู้นะ ถ้ายิงแบบไอ้ตัวที่อยู่ไกลเพื่อนน่ะ อาจจะต้องเก็บไอ้ตัวที่อยู่ไกล ไอ้นี่มีเกราะเหรอ ไอ้นี่ขึ้นสัญลักษณ์เกราะนี่คือไม่ตายเหรอแป๊บนึงนะ อะไรมันมีนกสอดแนมด้วยเหรอ ใช่ปะน่ะ ใช่วะ
Never thought this gun would get to see so much use.
อืม
No way am I letting that happen.
ตาย เก็บหนึ่ง
Gotta keep an eye out for Peggies. They come near me, they're as good as dead.
มันเล็งยากอะ มันต้องกั้นหายใจอะ
We'd all starve if it was up to Hull.
โห มันก็ถือว่าไกลอยู่นะ ไม่ได้ใกล้ๆเลย เก็บไปแล้วสอง ศพมันตกลงข้างล่างด้วย เหมือนไอ้นกพวกนี้ก็เป็นของมันเลยเนี่ย ไอ้นี้นัดเดียวน่าจะไม่ตายเพราะว่ามันขึ้นว่ามันขึ้นโล่อะ แต่อันนี้น่าจะตายอยู่ นัดเดียวล่วง ตัวข้างบน ไม่โดนเหรอวะ ชิบหายแล้ว มันวิ่งไปบอกเพื่อนหรือเปล่าเนี่ย มันรู้ตัวแล้ว ตาย ไอตัวล่างไอตัวล่างรู้ตัวละ ไม่ตายนะไอตัวนี้มีโล่เปล่าวะ ตายหมดยัง ก็จะเหลือไอ้พวกเศษๆแล้วก็ค่อย ลุยเข้าไปเก็บเอาก็ได้ไง มันวิ่งไปไหนแล้วอะ นี่หรอ ตาย น่าจะหมดแล้ว ทีนี้เราน่าจะลุยได้แล้ว
The inferior and the weak. He acts without conscience or empathy. We are
เฮ้ยข้างบนข้างบน
We call the herd.
น่าจะขึ้นข้างบนได้นะ มันอยู่ข้างล่าง โอ้โหง่ายนิดเดียว ชิว เรียบร้อยเปลี่ยนป้าย ช่วยคนในนี้ได้ เฮ้ย เจ๊โคตรเท่อะ เชี่ยเจ๊โคตรเท่
Don't I know you from somewhere?
เนี่ยเราจ้างได้หมดเลยคนในเนี้ยถ้าเราอยากได้ใครไปช่วยอ่ะ
No one deserves
อุ้ยว่าเจ๊เจ๊ธนูอ่ะโคตรเท่เลย
cage.
Hard, kid. I can't believe those fuckers were keeping folks prisoners there.
เจ๊แบ็ค เจ๊เจ๊แบ็คอะโคตรเท่เลย
Thanks for springing Jess. That
โคตรเท่โคตรคูล
but she's got a knack for trouble. Check in on her for me, would you?
เก็บของเอาไว้ครับ โอ้อันนี้มันไม่เอาไว้ถ่ายทอดสดแน่เลยเนี่ย เฮีย นี่โต๊ะคราฟเหรอ เจนักธนูเนี่ย
Thanks for busting me out. Name's Jess.
เจส
If you're out here picking fights with the cult, then I'm guessing you already know my Uncle Dutch. Look, I don't got a lot of time to waste.
อ๋อ เป็นหลานของลุง ดัสเหรอ
I'm gonna get right to the point. You'd help put an evil motherfucker in the grave. I've gotta move.
ส่ง ไอ้
Wasted too much time already.
ส่งไอ้ปีศาจสว่าง นั่นลงนรกซะ
Follow me.
ลงหลุมซะ ได้เลยครับ
This way.
อันนี้อะไรอ่ะ เป็นภารกิจอีกแล้ว อะไร เจ๊พาไปไหน follow เจสไป ตามเจสไป ยังไม่ได้รูทของเลยนะเจ๊ เดี๋ยวค่อยกลับมารูทก็ได้เหรอ เฮ้ย ข้างหน้า ข้างหน้าเจ๊ เจ๊ข้างหน้าเจ๊ ผมเก็บแล้วหนึ่งเจ๊ ตัวนั้นก่อน สองเจ๊ สามเจ๊ กระสุนผมจะหมดแล้วนะเจ๊ ผมยังไม่ได้เติม กระสุนเลย
Then there's the one we're after.
ขอรูทกระสุน หน่อยได้ไหม
Cook's bought into all of Jacob's bullshit. This motherfucker's gonna get what he deserves.
อุ้ยมีลูกธนูด้วยอะตรงเนี้ย เจ๊อย่าพึ่งนะ เจ๊ใจเย็นกูขอรูทกระสุนก่อน ชิบหายแล้ว เจ๊แม่งไปก่อนไม่รอเลยอะ กระสุนไม่มีเนี่ย
All right, we're almost there.
สี่สิบเมตรข้างหน้า บอกน้องหมาเข้าไปกัดก่อน แป๊บหนึ่งนะ ใจเย็นนะ อย่างนี้มันรู้ตัวปะ
Shit, guess quiet ain't your thing.
กระสุนผมเหลือน้อยอะดิเจ๊ เอ้า ไม่โดนเหรอ โอเค หมา หมาเราลุยละ เฮ้ย หมาโคตรเก่ง
Got some people locked up, though. Treats people like fucking animals.
ต้องช่วยตัวประกันให้ได้สามคน แล้วก็ตัวประกันต้องปลอดภัยด้วย
Okay, let's do this.
โอเค น่าจะได้ละ
Down. They spot us, those hostages are dead.
My life flashed before my eyes there. Everything will be okay.
อันนี้น่าจะต้องเอาค้อน
One of them.
เอาไม้เบสบอลทุบออกมาปะ
Maybe they'll let us go.
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
They're gonna kill us all.
โอเค
I'm begging. Thanks a million.
มาช่วยแล้วครับผม
The cook.
โอเค
He took others.
ยังเหลือคนให้ช่วยอีกนะ โห นี่คือตายละอันนี้คือช่วยไม่ทันนะ
There. Small yappy ones.
โอเคตามเจ๊ไป ยังไม่ยังไม่ได้รูทของเลยรีบไปไหนเนี่ย
Your dog's awesome.
เมดคิด กระสุนปืนคือแบบว่าน้อยนิด บอกว่าหามุมดีๆ มุมนี้ดีป่ะ มุมนี้อะเจ๊ เราต้องฆ่าคนนี้เจ๊ เข้าหัวแม่งเลยสัตว์
Damn it, he's burning them.
เฮ้ยคนนี้เหรอ คนนี้มีโล่ ยิงไม่ตาย ยิงไม่เข้า มันโคตรถึกเลยโดนสไนไม่เป็นหาอะไรเลย เอางี้ดีกว่าเชี่ยมันฆ่าหมากู นี่ไงมึงตายยัง เฮ้ย ต้องอีกลูกอ่ะกูว่า เฮ้ย ปืนกูนี่ เฮ้ย ติดไฟ เจมึงช่วยกูหน่อย มึงถึกไปไหนนี่ไอ้เหี้ย กูตายกูตายเจ๊เจ๊มึงยิงมันดิ มันไม่ยอมตายเลยเนี่ย โอเคสวย
That's a better death than that piece of shit deserved.
สวยชัด ต้องไปช่วยน้องหมา น้องหมากูล้ม ตื่นตื่นตื่น Boomer ลุกขึ้นมา สวย ฆ่ามัน ชิว เข้าไปไม่ได้ด้วยประตู ไม้อันนี้เคาะเข้าไปได้ปะ เพื่อนพังเข้าไปได้ แข่งโป๊ก เก็บ med kit ดีกว่า med kit เต็มละ โอเค ต้องกลับไปคุยกับเจสแต่ว่าตอนนี้ก็ loot ของก่อนแล้วกันวิระเบิด ไม่มีอะไรให้เก็บ อุ้ยเฮียนี่มันแบบว่า มันตั้งกล้องถ่ายฉากที่แบบ ว่าฆ่าคนอะ
Thought I'd be happy.
ไอ้พวกนี้แม่งโหด
Dutch was right.
ดัดพูดถูก
Cook's dead and
การตายของคุก
I don't feel anything.
อ่าฮะ ฉันเข้าใจทุก อย่าง
All I ever wanted was to find this guy. And now, I don't... I don't know what I'm supposed to do.
ตอนนี้ไม่รู้จะทำยังไง
Dutch has been right about a lot of shit lately. The cult. Eli. Maybe he's right about you too. You, uh, you need someone to watch your back? Call me.
อืม
And, uh, Thanks
ขอบคุณ
for everything you've done.
สำหรับทุกสิ่งที่นายทำ ถ้านายต้องการความช่วยเหลือคือเรียกฉันได้ ก็คือเราจะเอาเจสมาอยู่ในทีมได้ไหม ว่าน่าจะได้นะ นี่ไงเห็นไหมโรเตอร์ นี่ไง โอ้โห แต่ถ้าเราเอาเจสเนี่ยมันจะ เราต้อง มันจะทับกับน้องบูมเมอร์ป่ะ หรือว่าใส่ได้สองสล็อต โอ้โห ใส่ได้สล็อตเดียวอ่ะ อย่างนี้คือ ต้องเอาบูมเมอร์ออกอ่ะ ถึงจะเอาเจสเข้ามาได้ อ่ะ
I'm here and I'm ready to fight. Hey, what's up?
หรือไม่ก็อัพ perk ให้ใส่ได้สองสล็อตอะไรอย่างงี้ป่ะ โอเค
Doubt this place will ever get back to full operation.
นี่
They would have taken.
จุดเติมกระสุน เอาอันนี้ เอา skin ปืนเราต้องสวยไว้ก่อนหรือเปล่า แล้วก็ แปดร้อยมา ปืนสวยไว้ก่อน วันนี้สองพันสี่อ่ะ สีทองอ่ะ น้องหมากูห้าวจัด อย่ายิงหมา เก็บทีละคน ไอ้เหี้ยเรียกกำลังเสริมด้วยว่ะระเบิด โอ้โห เชี่ยระเบิดมัน หลบยากมาก อุ้ยอุ้ยอุ้ย มุมนี้ไม่ดีเหรอ โอเค สวย สวย ลุยเลย มาช่วยน้องหมาก่อน สวยกันมัน ก็แค่เนี้ย ชิว อุ้ยมีศพคนแบบว่า ถูกแขวนอยู่ด้วยอ่ะ คนในนี้คือเราจ้างมาเป็นทหารได้หมด แต่ว่ามีสล็อตอยู่แค่สล็อตเดียวนะ
Walking the pilgrimage path.
เมื่อไหร่กูจะปลดล็อกสล็อตเพิ่มก็ไม่รู้
This is where the cult first put down roots in Hope County. Pulling them out of the ground here sends an important message. But they aren't gonna take kindly to what you've done.
Hey, I need a minute of your time.
มี side quest ให้ทำด้วย ก่อนอื่นขอ loot ก่อน กีตาร์เล่นได้ไหม โอ้โห เล่นกีตาร์ไม่ได้วะ ไม่ได้เลย โอเค มันจะมาบุกกูรู้ละ ก็คือเหมือน Tower Defense นั่นเอง นี่ไง ยิงถังแม่ง ซ้ำศพก่อน อุ้ย มันเข้ามาถึงข้างในแล้วไอ้ตัวเนี้ย มันมาทางเดียวใช่ไหม จะได้ไม่ต้องโฟกัสทางอื่น โอ้โหโคตรถึกเลยไอ้สัตว์ โอ้โห มาทางเดียวก็แย่แล้ว มาทุกทางเลย หมด ชิว เฮ้ย มีเหรอ มาอีก มาอีก มาอีกเหรอ ให้กูมาบังคับปืนตรงนี้สินะ น้องหมาจัดการมัน หมดยัง ไปทิศใต้อีก โอ้โหเฮีย มาทุกทิศเลยเหรอ เดี๋ยว เฮลิคอปเตอร์ สวย มาอีก เฮ้ย มีเฮลิคอปเตอร์หลายลำขนาดนั้นเลยเหรอ ชิล ได้แปดร้อยห้าสิบ side quest นี่ได้ตังค์น้อยนะ แต่ก็ถือว่าได้เหรอวะ ใช่ไหม เอาตังค์ไว้เติมกระสุนอะไรเงี้ย